สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง foodie Good ช่องอาหารสำหรับมือใหม่หัดเข้าครัว วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ มาทำต้มยำกุ้ง ซุปไทยรสจัดจ้าน เปรี้ยว เผ็ด กลมกล่อม และเป็นอาหารยอดฮิตอันดับหนึ่งของไทย ที่ต่างชาติให้ความสนใจเป็นอย่างมาก กินแล้วฟินสุดๆ ไปเลยค่ะ
ก่อนอื่นมาดูวัตถุดิบกันก่อน กุ้งสดสดสามร้อยกรัม เลือกตัวใหญ่ๆ เด้งๆเลยค่ะ และอย่าลืมผ่าขี้กุ้งด้านหลังออกก่อนด้วยนะคะ ข่า สามถึงสี่ แง่งหั่นเฉียง ตะไคร้สองต้นหั่นท่อน ใบมะกรูด ห้า ใบฉีกให้หอม พริกขี้หนู ห้าถึงสิบ เม็ด ใครชอบเผ็ดมากใส่เพิ่มได้นะคะ น้ำมะนาว สอง ช้อนโต๊ะ น้ำปลา สอง ช้อนโต๊ะ น้ำตาลเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชา เห็ดฟางหรือเห็ดสดตามชอบ ชูรสหรือรสดีเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชา
เริ่มกันเลยค่ะ ใส่น้ำสะอาดลงหม้อประมาณ หกร้อย มิลลิลิตร เปิดไฟกลางๆ รอจนน้ำเดือด จากนั้นใส่ข่า ตะไคร้ และใบมะกรูดลงไป ให้ความหอมมันกระจายไปทั่วครัวเลยค่ะ จากนั้นเรามาเริ่มปรุงรสกันบ้าง ใส่น้ำปลา รสดี หรือชูรส น้ำมะนาว และน้ำตาล ตามสูตรที่ให้ไว้ต้นคลิปได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบรสชาติแบบไหน สามารถเติมได้ตามความชอบเลยค่ะ เมื่อใส่เครื่องปรุงลงไปหมดแล้ว ให้คนให้เข้ากัน ลองชิมรสนิดหน่อยนะคะ รสชาติของต้มยำกุ้งนั้น ต้องเปรี้ยว เค็ม หวาน ให้ได้ครบรสแบบนี้ ถือว่าเป็นอันใช้ได้ค่ะ และขอบอกเพื่อนๆอีกนิดนึงนะคะว่ารสเค็มไม่ควรใส่ให้เค็มมากนะคะ เพราะเมื่อเราวางทิ้งไว้สักพัก ความเค็มจะเพิ่มขึ้นมาจากที่เราปรุงไว้อีกนิดนึง ซึ่งถ้าเพื่อนๆเผลอปรุงเค็มแล้ว พอเราทานเมนูนี้ทานไปเรื่อยๆ เมื่อแกงเริ่มเย็น ความเค็มจะเริ่มออกมาค่ะ เพราะฉะนั้นค่อยๆปรุงนะคะ พอเครื่องสมุนไพรเริ่มหอม ก็ถึงเวลาของตัวเอก กุ้งสด ลงไปเลยค่ะ ต้มประมาณ สองถึงสาม นาที หรือจนกุ้งสุกแดงเด้ง มาถึงตรงนี้เพื่อนๆจะได้กลิ่นหอมของต้มยำกุ้งออกมาแล้วค่ะ สุดท้ายใส่พริกขี้หนูและเห็ดฟาง คนเบาๆ พอเห็ดสุกก็ปิดเตาได้เลย เสร็จแล้วค่ะ ต้มยำกุ้งร้อนๆรสจัดจ้าน เสิร์ฟร้อนๆกินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือกินเปล่าๆก็อร่อยสุดๆ ลองทำตามสูตรนี้ดูนะคะ รับรองว่าฟินแน่นอน แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับเพื่อนๆคนไหน อยากให้เรานำเสนอเมนูอะไร สามารถพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เราจะนำเมนูนั้นมาแจกสูตรเข้าครัวกันง่ายๆ ตามสไตล์ Foodie Good กัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ